จี อี เค สี่ศูนย์สองห้า โอ้ควันโอ้ ลากขบวนสินค้า เจ็ดเจ็ดแปดนะครับเจ็ดเจ็ดแปด ลากกลับนะครับวันนี้หัวเจ็ดเจ็ด ขบวนเจ็ดเจ็ดแปดนั้นหัวตายสองครั้ง ครั้งแรกลากมาจอดแล้วก็สับเปลี่ยนไปแล้วก็ครั้งที่สอง หัวมาแล้วก็เติมลมไม่เข้านะครับแล้วก็กลับ แล้วก็จอดค้างตั้งแต่บ่ายโมง จนตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาตรงแล้วนะครับ หกโมงตรง ตัดสินใจลากกลับครับ ส่วนรถที่จอดอยู่ตรงนี้คือขบวนเก้าแปดหก เดินทางมาจาก สุไหงโกลกขบวนสินค้าห่อวัตถุด่วนครับ ออกไปแล้วเหมือนกัน สรุปแล้วขบวนนี้ก็ถูกลากกลับนะครับเจ็ดเจ็ดแปดขบวนสินค้าแม่ถ้าเราเป็นลูกค้าแล้วจ้างเขาขนของนี่เสียหายนะครับ ให้ขนส่งขนของไปให้แล้วไปไม่ถึงรถเสียรถพัง จี อี เอ นะทำสองครั้งก็ไม่รอดครับ จอดขวางกลางทางอยู่ตั้งนาน นี่น่าจะลากกลับเข้า ย่าน แอล ดี พอจอดทิ้งไว้ตรงนี้ก็ขวางทางชาวบ้านเนาะ ลมแรงนะครับยามเย็น สับ รางไปวิ่งรางสามเอ้ยรางตรงกลาง ชานชาลาสาม ก็อดเดินทางไปแล้วนะครับขบวนเจ็ดเจ็ดแปด ขบวนกำลังเลื้อยไปเลื้อยไป Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับพามารับชมเพียงเท่านี้แหละเลิกงานมาทันพอดี นึกว่าออกไปแล้วนะที่แท้ก็ยังอยู่ แล้วก็ไล่กลับนู่นพ่นควันดำด้วยสำหรับคุณปู่ จี อี เค อันนี้ก็เป็นรถเก่านะครับจอดค้างอยู่ เอาละวันนี้ก็พอเพียงแค่นี้สวัสดีครับ